ออกเลยไม่รู้ไปโดนตรงไหนอีก โดนตรงไหน
ศุกร์ 18 64 เฮ้ย <laughs> ศุกร์ 18 มิถุนา 64 กวิน 1 ขวบ 6 เดือน กับ 14 วัน บอกช้าแท้ โอ้ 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 เสร็จแล้ว เก่งมากครับ ไม่ร้องไห้เลยอ่ะ มีพี่ทิคอยเป็นกำลังใจ โอเคแล้ว โอเคแล้ว ทิเอาวัสลีนมาให้แม่ป้ายไว้ ห้ามโยนนะ
ใครกัด ใครกัด ใครกัด
เสร็จแล้วครับ พี่ทิขับรถไปเอาวัสลีนมาแล้ว โอ้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
อ่ะ แล้วเดี๋ยวน้องแปรง โอ้ มาหาแม่ หาแม่ อ่ะ ดูหน้าคนหน่อยนะ
ไหนดูหน้า คนฟันสวยเหรอ
โอ้
โอ้
อุ้ย กวิน
โอเค บายบาย บายบาย
บายบายยัง บายบายก่อน บายบาย ทางนู้น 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 บายบาย
อ่ะ บายบายแล้ว
กอดแม่ด้วย กอดแม่
โอเค โอเค